เนี่ยเทชาให้ดูนะคะ ว่าชานพเก้าของเราทำไมใครๆก็ติดใจและขายดี นี่น้อยชงไว้แล้วนะคะ ทุกคน จะเทให้ดูนะคะ ถ้าเราพูดมากเจ็บคอนะคะ ทุกคนเนี่ยทานชานพเก้าดีมากเพราะว่ามีตัวมะขามป้อมเป็นวิตามินอ่ามันมันให้วิตามินซีสูงทานแล้วจะชุ่มคอมากทุกคนดูสีนี้นะถ้าใครชงได้สีเข้มๆแบบนี้นะทุกคนจะอร่อยมากแล้วก็ให้เราบีบมะนาวนี่ชานพเก้าตัวนี้นะคะทุกคน เพิ่มวิตามินซีสูงนะคะให้เราบีบมะนาวนะคะทุกคนบีบมะนาวใครชอบเปรี้ยวมากแค่ไหนน้อยจะบีบแค่ประมาณหนึ่งซีกนะคะทุกคนนี่บีบมะนาวลงไปเลย อืม แค่มะนาวก็ จี๊ดจ๊าดนี่แล้วก็คนทุกคนรู้ไหมกลิ่นมะนาวแตะจมูกขึ้นมาเลยจะหอมเหมือนชามะนาวแต่อันนี้เป็นสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสมุนไพรถึงเก้าชนิดไม่มีชาไม่มีคาเฟอีนนะคะใครที่ส่องส่องอยู่โอ้ยมึงขายอะไรกันชามีคาเฟอีนไม่ใช่นะคะทุกคนตัวนี้เป็นสมุนไพรแต่เราจดในรูปของชาชงดื่มเพราะว่าเป็นซองนะคะทุกคนเนี่ยแต่เป็นสมุนไพรเก้าชนิดประโยชน์เยอะมากขายดีมาก ขายดีมากค่ะทุกคนใครที่ยังไม่เคยลองเปิดใจลองเลยนะคะสุขภาพของคุณจะดีขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันแล้วก็สวยขึ้นสวยขึ้นนะคะทีมงานของน้อยนะคะโอ้โหใครที่เขากินต่อเนื่องเนี่ยสวยขึ้นสวยขึ้นทุกคนเลยนี่จิบกันเลยค่ะ หืม ยังอุ่นๆอยู่เลยนะคะทุกคนแล้วมันก็ หอมมะนาวเปรี้ยวอมหวานแล้วก็แบบโหอร่อยฟินมากทานได้ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงวัยเลยนะคะตัวนี้ประโยชน์เยอะมากใครที่ว่าอยากทานอยากลองนะทักน้อยทักทุกคนในเนี่ยในนพเก้าได้เลยอยากให้ลองจริงๆเพราะตอนนี้นะคะหลายๆหน่วยงานมาสนับสนุนให้ทุกคนทานสมุนไพรกันแล้วนะคะทุกคนของเราเนี่ยรู้ไหมว่าของเราผสม ตัวมะขามป้อมอะมะขามป้อมประโยชน์เยอะมากทุกคนลองไปลองไปค้นดูเอาเองนะว่าช่วยอะไรเกี่ยวกับพี่โคบ้างเพราะฉะนั้นนะคะคือมันดีจริงๆแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นสมุนไพรริดร้อนตัวนี้มีกระชายดำนะคะทุกคนกระชายดำเป็นตระกูลเดียวกับกระชายขาวแต่ประโยชน์เยอะกว่าและแพงกว่าด้วยประโยชน์เยอะกว่าแพงกว่าแล้วก็มีหลายๆตัวที่แบบว่า เจ๋งมากทุกคนตัวนี้เจ๋งมากนะคะใครทานก็สวยขึ้นสวยขึ้นผิวพรรณดีเพราะฉะนั้น โอ้ยมีแต่ของดีค่ะทุกคน อืม ชนแก้วค่ะ น้ำลายสอกันไปเลยทุกคน มันเปรี้ยวอมหวานแล้วมันแบบอร่อยฟินมาก มันแบบรสชาติมันจี๊ดจ๊าดมันเปรี้ยวอมหวานแล้วแบบพอบีบมะนาวลงไปนะ มันแบบ มันเหมือนชามะนาวอะแต่มันได้มันเป็นสมุนไพรนะคะ ทุกคนสมุนไพรเก้า เก้าตัวเลย สมุนไพรเก้าชนิด เพราะฉะนั้นน้อยฝากไว้เลยนะคะ ชาสองตัวนี้ ใครที่มีปัญหาสุขภาพหรือว่า หาตัวช่วยดีๆดูแลสุขภาพแนะนำเลยนะคะ ของเราเป็นสมุนไพรเก้าชนิดเก้าชนิด เป็นสิบแปดชนิดนะคะ ไม่มีคาเฟอีนนะคะ ที่เรียกชาเพราะเราจดทะเบียนในรูปของชาชงดื่ม ตัวนี้ก็เป็นเหมือนเสริมอาหารนะคะ แต่ว่าทานดีมากๆ เป็นสมุนไพรล้วนเลยนะคะสองตัวก็สิบแปดชนิด เพราะฉะนั้นสรรพคุณเยอะมาก รับไปนะคะทุกคน